แต่สิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังสำหรับชาวจังหวัดสุโขทัยก็คือตอนนี้มีการเตรียมการที่จะป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในพื้นที่ในเขตเมืองนะคะกรมชลประทานก็ต้องใช้ประตูระบายน้ำที่จะควบคุมปริมาณน้ำในแม่น้ำยมให้ไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัยไม่เกิน 550 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะเพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วมในจุดนั้นค่ะส่วนชาวบ้านที่ตำบลปากแควยังได้รับผลกระทบจากกรณีที่คันกั้นน้ำพังอยู่ค่ะเราจะไปติดตามจากคุณปัถย์ เสรีรักษ์รายงานสดมาจากจังหวัดสุโขทัยค่ะคุณปัถย์เชิญค่ะ
ครับคุณจตุรงค์คุณพิมพิมลครับขณะ ตลอดทั้งวันวันนี้นะครับมีมวลน้ำจำนวนมากไหลเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนประชาชนในจังหวัดสุโขทัยหลายพื้นที่นะครับทำให้เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนนะครับระดมกำลังเร่งช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ครับ น้ำจำนวนมากนะครับยังคงไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่บ้านเรือนของประชาชนนะครับจากการพังทลายของคันดินกั้นแม่น้ำยมบริเวณพื้นที่ตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยตั้งแต่เช้ามืดของวันนี้นะครับส่งผลให้ประชาชนกว่า500ครัวเรือนได้รับผลกระทบในทันทีครับ ตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานนะครับระดมกำลังนำเรือเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆที่ถูกน้ำท่วมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยระบุว่าไม่สามารถซ่อมแซมพนังดินที่พังลงได้นะครับเนื่องจากน้ำไหลเชี่ยวแรงจึงต้องสั่งการให้ช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นก่อนครับ
ตอนนี้โอ้โห ให้โยธาหรือผู้รู้นะครับว่าเราจะ ปิดได้ไหมเขาบอกไม่ได้เลยเพราะมันใหญ่มากและมวลน้ำแรงมากนะครับนี่เรื่องที่หนึ่ง ทีนี้เอาละเมื่อเราป้องกันไม่ได้แล้ว เราก็ต้องแจ้งเตือนราษฎรที่จะได้รับผลกระทบจากมวลน้ำนี้ นะครับซึ่ง ปากแควหมู่หนึ่งเนี่ยมีถึง300ครัวเรือนนะครับหมู่7มีถึงประมาณเกือบ100ครัวเรือนอย่างนี้ครับตอนนี้เราก็แจ้งเตือนให้ยกของขึ้นที่สูง
จากฝนที่ตกหนักนะครับส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยที่สถานี Y1C นะครับบริเวณสะพานบ้านน้ำโค้งอำเภอเมืองแพร่วัดปริมาณน้ำไหลผ่านได้สูงสุด 1,252 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีกรมชลประทานได้คาดการณ์ว่าน้ำจะเดินทางถึงสถานีวัดน้ำ Y14A อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยในเกณฑ์สูงสุดที่ระดับ 9 เมตร 30 เซนติเมตรนะครับโดยจะมีปริมาณน้ำไหลผ่านสูงสุดอยู่ที่ 1,050 ถึง 1,060 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อเป็นการลดผลกระทบต่อการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดพิษณุโลกนะครับกรมชลประทานได้บริหารจัดการน้ำในแม่น้ำยมบริเวณเหนือประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ด้วยการผันน้ำส่วนหนึ่งนะครับเข้าสู่คลอง 6 บาทในอัตรา 250 ถึง 350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพร้อมกับควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ไม่เกิน 650 ถึง 710 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัยไม่เกิน 550 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ ครับอย่างไรก็ตามนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับได้เป็นห่วงในพื้นที่อำเภอศรีสำโรงเนื่องจากว่าปริมาณน้ำจำนวนมากนะครับจะไหลมายังพื้นที่อำเภอศรีสำโรงในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะครับจึงได้สั่งการให้ในอำเภอศรีสำโรงได้เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงครับคุณจตุรงค์คุณพิมพิมลครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัถย์ค่ะ